Caltex Techron ตัวจริงวิ่งไกล Caltex Techron ตัวจริงวิ่งไกล
อันนี้คือเวอร์ชันถ้าเป็นโฆษณาในโทรทัศน์
แรกที่เป็นผู้หญิง ซึ่งหลิงดีใจมากที่ที่เหมือนเราเราเราก้าวสู่ยุคใหม่ แล้วก็แสดงให้เห็นว่า Woman Power อีกแบบหนึ่งดีใจมากๆ ขอบคุณที่เลือกหลิงออมนะคะ Thank you.
对，我其实我知道这件事情的时候呢，就是惊呼了“哇”的一声，然后真的觉得，诶，我们是第一组女性的品牌代言人吗？没有想到可以当做是第一组的代言人，然后觉得这个真的是一个进到新时代的一个机会，然后真的很开心。
น้องออมบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับการได้เป็น brand ambassador หญิงคู่แรกครับ
ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับ Caltex Techron นะคะ ก็อืมจริงๆก็ไม่คิดว่าปั๊มที่ตัวเองเข้ามาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปั๊มเขาชื่อ Caltex อะไรเงี้ย เราเรียกว่าแบบปั๊มดาว
อ่า
คิดดูสิตอนนั้นเด็กจนจนไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ คือมันจะมี Caltex อยู่แถวบ้านอยู่ที่หนึ่งก็เห็นมาตั้งแต่เด็กจนวันนี้ได้เป็น brand ambassador ก็ดีใจมากๆค่ะ
ให้กับน้ำมัน ซึ่งมันคือ Caltex หนึ่งเดียวที่มีทำให้หลิงแบบว่าไว้ใจคือคือคือปกติหลิงก็เป็นคนที่เติมน้ำมัน Caltex อยู่แล้ว ซึ่งคือคือขึ้นชื่อว่าน้ำมันที่ดีที่สุดของประเทศไทย ใช่ อยู่แล้ว วิ่งได้ไกล ตัวจริงวิ่งไกล เออ
สี่สิบสองกิโลเมตรต่อถัง
เออ
ใช่
ตัวจริงวิ่งไกล
เออ ก็เหมาะสมนะพี่วีว่ามันก็สมมงนะ เพราะว่าเป็นแบรนด์น้ำมัน เป็นปั๊มน้ำมันคุณภาพของน้ำมันที่หนึ่งของประเทศ ก็คู่ควรกับสองคนนี้ป่ะฮะที่หนึ่งของประเทศนะฮะทุกคนครับ
刚刚呢，有分享说，其实以前他对于车子汽油这方面的资讯比较不不不那么清楚，但在接到了这个 Caltex 的合作之后呢，就来研读过这些资料，然后他就知道说 Caltex 的 Techron 技术呢，可以让油油的品质更加的完美，然后呢，这也是全球唯一的技术，然后让车子都可以跑得更更顺畅，而且这也是泰国最棒的汽油品牌。
แล้วเมื่อสักครู่นี้ครับในภาพยนตร์โฆษณา ที วี ซี ที่เราได้ดูไป ทุกคนกรี๊ดกันเกรียวกราวกลางวันแบงคอกมาก เพราะว่ามันเป็น Caltex เทคร่อนที่ไม่ได้ร่อนธรรมดา แต่ร่อนแต่ร่อนแต่ร่อนเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร
คนละรอบ
เอาคนละร่อนเหรอนึกว่าแต่ร่อนแต่ร่อนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตฟังสดๆได้ไหม มีใครอยากฟัง Caltex เทคร่อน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 แบบสดๆบ้างส่งเสียงบอกหน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยวพี่ไปให้สัญญาณนะ ประสานเสียงกันเนาะน่าสนุกนะ เอ้ยยังได้ทีละคนเหรอเหมือนฝัน
ขอประสานเสียงดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะพี่ขวัญ
เดี๋ยว โอเคอ่ะประสานเสียงแล้วกันให้สัญญาณนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้ก่อน เอาหมดเลย create ได้เลยแล้วแต่ สามสองหนึ่ง
เท ล
คือแบบไกลมาก นอกโลก
อ่ามีใครเอาถังออกซิเจนไหมครับ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ขอเติมน้ำมันได้ไหม
เอาเอา อ๋อพี่เหมือนฝันบอกว่าขออภัย
อีกครั้งหนึ่งเหรอ
ยกมือถือขึ้นมาถ่ายไม่ทัน หนึ่ง
เท
ตบมือให้กับหลิงออมหน่อยทุกคน โอเคหายใจหายใจหายใจ นะ ทีนี้เรามาถามกับความรู้สึกครับกับการได้ร่วมงานกันกับ Caltex Techron บ้าง หลังจากที่ร่วมงานกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ประทับใจค่ะ ใช่ คือคือเป็นครั้งแรกที่เราแบบได้ร่วมงานกับปั๊มแล้วก็ระดับโลกด้วยต้องเรียกได้ว่าระดับโลกเลยซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มาก ใช่ทั่วโลกรู้จักเลยค่ะ แล้วก็การดูแลใส่ใจดีมาก ใช่ อย่างที่เห็นเอ่อ ที วี ซี ที่ออกมาก็น่ารักน่ารักมากเลยครีเอทีฟสุดๆ
น่ารัก
ทุกคนว่าน่ารักไหมฮะ
那李对于这一次和 Caltex 的合作呢，是非常的印象深刻，因为这是他第一次合作这样如此国际性。
ทีนี้มาถามน้องออมบ้างครับผมว่าการได้ร่วมงานกันกับ Caltex Techron เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ทุกคนดูแลพวกเราดีมากค่ะ และที่สำคัญแบบมันเป็นการทำงานที่สนุกอะ เราร้องเราได้ร้องเพลง Caltex Techron จนติดหูไปประมาณ ติดหูไปประมาณ สามสี่ วันอย่างเงี้ย Caltex Techron ลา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  Take on Take on Take on Take ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ทุกคนดูแลเราดีน่ารักมากๆเลยค่ะและอีกอย่าง Caltex เป็นแบรนด์ระดับโลกจริงๆเพราะได้ข่าวว่าที่ฮ่องกงก็มีเยอะมากเลยปั๊มดาวของพวกเราใช่ไหมคะ
มาตรฐานระดับโลกเนาะตัว
ภูมิใจ มาตรฐานระดับโลกเพราะตัวจริงวิ่งไกลค่ะ
อ้าวเก่งมากน้องออม นี่มีถึงขนาดแบบว่าร้อง Caltex เทครอนจนแบบว่าเขามีเก็บไปฝันบ้างไหมครับแบบละเมอออกมาฮะหลิงหลิงครับ เขามีไปละเมอบ้างไหม
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
<laughs> จับได้เหรอ
หวังจะให้พวกเราหลุดโป๊ะใช่ไหมล่ะคะ
โถ่ขอโทษนะทุกคนไม่สำเร็จแต่รอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าลองใหม่เอออ่ะเดี๋ยวเชิญคุณเปอร์ครับ
刚刚呢，欧他有分享到说，这一次和 Caltex 的合作也是备受照顾，然后工作的过程中也非常的好玩。然后在拍摄广告的时候呢，有唱了广告里面的歌，也非常的洗脑，有三到四天的时间呢，脑子里都是这首歌，觉得非常的开心。然后真的就是真正的实力派，能够跑得非常远。
ขอบคุณมากครับคุณเปอร์ครับทีนี้ครับ วันนี้เนี่ย อุ้ยถือปากกาเข้ามาทำไมฮะ
อย่าบอกนะคะว่าจะให้เซ็นสดๆบนเวที
อ้าว อ่านมาเหรอ อ่านมาเหมือนกันเหรอ
นี่พี่ต้องอ่านอ่านเลยไหม
นี่ อ่านเลยไหม อ่ะหลิงหลิงเซ็นแล้วน้องออมครับเชิญครับ เดี๋ยวเราเซ็นกันสักสองตัว แล้วเราจะแจกกันสักสองรางวัลดีกว่านะครับ
现在等一下呢，我正在为这一次的特别款衣服签名，然后会送给现场的粉丝朋友们，幸运的粉丝朋友们。
การหน่อยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับสักครู่หนึ่งนะ งั้นระหว่างนี้ครับพี่ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าสองรางวัลที่เป็นเสื้อกับเราก็ Caltex Techron ตัวจริงวิ่งไกลนะครับผมสามารถส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันของเราบนเวทีนี้ได้ด้วยนะครับเกมไม่ยากเลยครับ โอเค อ่ะ ได้ไหมอ่ะโชว์นิดนึงครับโชว์นิดนึงฮะ โชว์นิดนึง ห้าสิบท่านเป็นยังไงฮะ ห้าสิบท่านอยากได้ไหมฮะ ทำไมพยพพพยักหน้าช้าๆล่ะฮะ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกันนะครับโอเค หนึ่งตัวเหลือสุดท้ายครับ รอพี่หลิงเซ็นสักครู่นะฮะ โอเคอ่ะอวดกันทุกคนนิดนึงครับ นี่ เพื่อนๆในงานของเรามีใครอยากได้ไปบ้างไหมฮะ โอเคมาถ้าอย่างนั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาเสื้อลงไปเก็บเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวรบกวนหลิงกับออมเว้นที่ตรงกลางให้พี่สักนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มผู้โชคดีแล้ว เอ่อโทษนะฮะ เอ่อจอมันร้อนออมพี่เป็นห่วง ใช่ไหม ด้านนู้นด้านนู้นขอเป็นพื้นที่ตรงกลาง มาครับวงล้อครับผม วงล้อเสี่ยงโชค จากห้าสิบผู้โชคดีภายในงานของเรา สุ่มมาสิบนะครับเริ่มต้นกันที่ท่านแรก ใครกดฮะ ทีมงานรบกวนลุยเลย
หนึ่ง
คุณมาริกาอยู่ไหมฮะเรียนเชิญมาพบทีมงานทางด้านนี้ครับ
คนนี้มีโอกาสชนะเพราะว่าเขาเสียงดัง
คุณชนิการครับ คุณชนิการโอเค ต่อไปครับ คุณออนสิริครับ มาเลยฮะเจอกับทีมงานทางด้านนี้เลยนะครับ คนต่อไปครับเชิญครับ สิบคนนะฮะคุณพรทิตาครับคุณพรทิตา โอเค ท่านต่อมาครับผม ถ้า Caltex เรามีกิจกรรมต่อไปทุกคนห้ามพลาดเลยนะจะได้มาร่วมสนุกแบบนี้คุณพัสรินครับ เชิญครับผมคนต่อไปครับ คุณกรวราครับ อยู่กับผมไหมฮะ คุณกรวราเชิญ คนสุดท้ายนะครับ มาครับ คุณสุภามาศครับยินดีด้วยฮะมาเตรียมตัวเลยร่วมสนุกกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสิบท่านบนเวทีครับและเดี๋ยววีจะขออนุญาตเล่ากติกาครับ บอกใบ้ให้ว่าระหว่างอยู่ด้วยกันบนเวทีพยายามมองปอดเอาไว้ให้มากที่สุดครับ เกมนี้ปอดใครแข็งแรง คนนั้นวินครับ มาฮะ
สวัสดีค่ะผู้โชคดี
ขยับนิดนึงครับ ทักทาย
สวัสดีค่ะ
ขยับขยับนิดนึงฮะโอเคครับเสียงดังแล้วครับ เชิญครับ โอเค โอเค อ่ะ
就过身了。
พี่หลิงครับเกมนี้กติกามันเข้าใจยากพี่หลิงทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหมฮะ นะฮะ
คือจะให้พี่หลิงร้องให้ได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าพี่หลิงบอกพี่หลิงเขินไหมคะพี่วี
เออ หรอแต่พี่วีไม่ get กติกาไงพี่วีอ่านเองยังไม่ get เลยอ่ะอยากดูเป็นตัวอย่างก่อนนะอ๋อ ขอนะช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วยอ้อนพี่หลิงให้พี่วีหน่อยแทนพี่วีหน่อย พี่หลิงได้ไหมหนึ่ง
ได้ค่ะ
หนึ่ง สองสามมา
ได้ค่ะ มา
ตัวอย่าง
ตัวอย่างนะ
อ่า สามสองหนึ่ง
Take love ประมาณนี้
เอ๊ะแป๊บนึงเมื่อกี้พี่หลิง เราไมค์ออกแล้วไม่ใช่เหรอเสียงยังมาอยู่เลยอ่ะ
เสียงเสียงเสียงดังไง
หรอ
อ๋อโอเค
ก็เลยบอกว่าเขามีอาจจะมีโอกาสชนะ
ทำไมอ่ะ
นามสกุลเสียงดัง
อ่า
สู้ๆ
เออโอเค
我们加油พวกเราสู้ๆ
สู้ๆครับทุกคนนะท่านแรกครับมาฮะเชิญทางด้านนี่เลยไหมอ๋อเบอร์หนึ่งทางด้านนู้น หลายกาจนักนะมาครับเชิญครับผม
คนนี้เบอร์หนึ่ง
อ๋อเหรออ่ะเรียงมาเรียงมารู้ตัวเชิญมาครับ
สวัสดีค่ะ
ไมโครโฟนชักเข้าเลยฮะ
คุณค่ะ
คุณกี้คุณกี้
พี่กี้
center ตรงนี้นะตรงนี้เลยไฟลงสวยเลยฮะตรงนี้ให้สัญญาณหน่อยนะเทครอนมีเมโลดี้ที่งดงามที่สุดในแบบคุณกี้ครับหลิงหลิงให้สัญญาณก็ได้
รู้ไหมคุณกี้ชื่อเหมือนใครรู้ไหมคะเหมือนผู้จัดการน้องไอล่า
我们的那个经纪人一样的，
คุณกี้พร้อมเปล่า
เราเล่นค่ะ
开玩笑的。
น้องเอาให้สัญญาณหน่อยก็ได้ครับ
หนึ่งสองสามเอกล
ปรบมือให้คุณออมเลยครับไอ้ไม่ใช่ให้คุณหมายเลขหนึ่งคุณกี้นะ
I like it like it like it
ครับ คนต่อมาเชิญครับนี่เมโลดี้ก็ต้องมานะชื่อเกมเทครอนเมโลดี้นะจะมา dance อย่างเดียวเชิญลงตรงนี้ฮะแสงลงสวยๆโอเคพี่หลิงเดี๋ยวให้สัญญาณหน่อย
พร้อมยังฮะ
เอ้ยชื่อขอโทษคุณอะไรครับ
อ๋อชื่อคุณ
น้อยหน่า
คุณน้อยนา
อืม
พร้อมยังคะหนึ่งสองสาม
ปรบมือให้กับคุณน้อยหน่าด้วยนะครับน่ารักมากน่ารักมากเดี๋ยวไมค์ทีมงานได้เลยท่านต่อมาเชิญครับเชิญนะครับตรงนี้นะฮะ
เชิญฮะชื่ออะไรคะ แดนนี่ แดนนี่แดนนี่
คุณแอนนี่
แดนนี่ แดนนี่ค่ะ แดนนี่
ฮะขอที
แดนแดนนี่
แดนนี่ got it แดนนี่โอเคครับ
พอไหมคะ ไม่พอได้ไหม
ตอนนี้คุณแดนนี่กำลังแก้มสั่นอยู่นะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวตื่นเต้นนิดนึงนิดนึงนะทุกคนปรบมือกำลังใจให้คุณแดนนี่หน่อยได้ไหมฮะน่าจะตื่นเต้นนะน่าจะตื่นเต้นอ่ะให้สัญญาณได้เลย
สู้ๆค่ะ
มาหนึ่งสองสาม
คุณคุณแป๊บนึงแป๊บนึ แป๊บนึง
อันนี้แถมความปอดปอดใหญ่ด้วย
คุณต่ายเอารางวัลมาคืนผม คุณต่ายเอารางวัลมาคืนผม ให้แล้วให้เลย นะแนนนี่เก่งมากท่านต่อมาเชิญครับ ชื่อครับชื่อคุณอะไรครับ คุณดวงตานะฮะ
คุณดวงตา พร้อมไหมคะ
พี่หลิงรู้จักสุภาษิตนี้ไหมดวงตาเป็นหน้าต่างของพี่พีขอผลลัพธ์เลยว่าใครลุ้นก็ลุ้นไปด้วยข้างหลังก็ลุ้นเหมือนกันอ่ะคนไหนครับ
จะบอกว่าทุกคนทำได้ดีมากๆ
อ่าใช
所有人的表现都非常棒。
่
แต่พวกเราสองคนได้หารือกันมาแล้ว
那我们两个已经讨论过了，
และตัดสินใจร่วมกันว่า
并且决定说要
คุณพันธ์ค่ะ
คุณพันธ์ครับผมทั้งเก้าท่านขอบคุณมากๆเดี๋ยวรับรางวัลกับทีมงานในด้านโน้นนะครับผมปรบมือให้กับทั้งเก้าท่านด้วยนะฮะเอ่อคุณพันธ์คุณพันธ์แข่งโอลิมปิกเหรอคุณตัวแทน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ตัวแทนประเทศเหรอ
เพราะว่าแบบคือการเต้นอ่ะ เราคิดถึงนึกออกไปแบบนึกถึงแต่ว่าการร้องเพลงแต่งงานมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมาย
เออ เออ
因为唱歌是跳舞的话，我们加入舞蹈，这个好像比较是想得到的。可是呢，呃，跟潘他的表现是唱歌结婚事情选到我们强压。
เก่งมากคุณพันธ์ต่างๆมัน
เรียนเชิญคุณเหมินฝันขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะเกมนี้ของเราด้วยนะครับผมปรบมือต้อนรับอีกครั้งคุณเหมินฝันธัญภัยสิทธิ์ผู้บริหารสูงสุดสายการตลาดบริษัท Star Fuel Marketing จำกัดครับโอเคกล้องไหนให้สัญญาณด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
这个请来帮我们说这个是真人尺寸小一点的大小。
โดยที่เจ้าของรางวัลนี้นะครับ
อันนี้น่าจะเป็น
ยังไงฮะไม่เป็นไรครับน้องเชิญครับอ่ะสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ lucky draw จับฉลากมาเพราะว่าลงทะเบียนเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมฮะหลายๆท่านนะครับผมเดี๋ยว lucky draw เข้ามานะครับ
接下来
ซึ่งผู้โชคดีจะมีทั้งที่อยู่ในงานของเราแล้วก็บริเวณโดยรอบด้วยขอบคุณครับ
接下来就是来抽奖，抽出幸运的粉丝获得领王人的奖励牌。
เลือกตำแหน่งเซ็นได้เลยนะครับว่าอยากจะเซ็นตรงไหนนะครับอยากจะเขียนว่าอะไรระบุได้เลยนะครับนี่คือเทครอนตัวจริงวิ่งไกลนะครับวิ่งได้ไกลกว่า สี่สิบสอง กิโลเมตรอย่างที่คุณเหมือนฝันบอกนะครับยังมีเวลาอีกเล็กน้อยนะครับ สี่สิบสอง ของแน่สี่สิบสองไม่ใช่ก็ใกล้เคียงโอเคโอ้โหอ่ะสลับกันบ้างนะครับสลับกันบ้างนะครับพี่หลิงโอเคใครก่อนดีพี่หลิงไหมไอ้พี่หลิงเก็บไว้ก่อนดีกว่า ชื่อไทยอ่านยากให้น้องออมก่อนแล้วเป็นไคลแม็กซ์ของเรา น้องออมเชิญครับ
หนึ่งสองสามคุณพิกุลทับทิม
คุณพิกุลทัพทิมต้องยกมือขึ้นมาแล้วฮะเฮ้ย คุณพิกุลมาเลยฮะเข้ามา standby กับทีมงาน
อ๋อคุณคุณต้องมีชื่อ
ใช่ถูกต้อง
คุณทุกคน
เป็นไปได้
อันนี้คือคนที่ลงทะเบียนได้หมดเลย
ข้างนอกก็ได้
รวมถึงคนดูด้วยมั้ง ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อย่าลืมฟังชื่อตัวเองด้วยนะคะ
听到自己的名字，有没有听到
ฟังชื่อ
ได้ยินไหมเนี่ย
哦？有听见吗？
ไม่ได้ยิน อ่ะ พี่ไหวไหม ไหว ลองก่อน
คุณดวงตา จันอ่านไม่ออกแล้ว
น้องออมช่วยหน่อย
จันฮา จันอา
อ่านไม่ออกเหมือนกัน
แฮ่
แม่
มาพี่วีลอง คุณดวงตาจันทราครับ อ้าว แต่ก็เป็นของคุณ นี่คือของคุณมา อยู่กับทีมงานเลยครับผม
ว้า ว
มาครับ ทีมงานสามารถพาผู้โชคดีขึ้นมารับรางวัลบนเวทีตอนนี้ได้เลยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับกับ Caltex Techron ตัวจริงวิ่งไกลไกลกว่า สี่สิบสอง กิโลเมตร ด้วยคุณภาพของน้ำมันระดับมาตรฐานระดับโลกนะครับ เลยเชิญครับ ใครก่อนดี ฝากถึง Caltex Techron ก็ได้หรือว่าผลงานก็ได้นะ
ก็ฝาก Caltex Techron ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ เป็นปั๊มในดวงใจของพวกเราเลย แล้วก็เอ่อฝากซีรีส์เพียงเธอของพวกเราสองคนไว้ด้วยนะคะ
说这个，请大家多多支持 Caltex，这个是我们非常喜爱的品牌，还有包含了我们的新剧《骗车》，
แล้วก็มีหนังภาพยนตร์แต่งหนังด้วยค่ะ
然后还有我演出的电影。
อ่า
คุณหลิงครับ
ก็วันนี้ดีใจมากนะคะที่ได้เปิดตัวกับ Caltex ในฐานะ Brand Ambassador ก็สัญญาว่าเราจะทำดีที่สุดนะคะ ก็หวังว่าเราจะเติบโตทำ Caltex ไปไกลเหมือนระดับโลกนะคะ
ขอให้เราและ Caltex เติบโตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
那今天 linglingkwong 他分享说，今天非常的开心，可以以品牌大使的身份呢，来跟大家一起参与这个 Caltex 的活动。那他也会尽全力，然后一起跟着 Caltex 成长，和 Caltex 一样成为全球知名的品牌。
เพื่อนๆครับ ส่งเสียงดังๆให้กับ Brand Ambassador Caltex Techron ตัวจริงวิ่งไกล แล้วมีขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณรงค์ฤทธิ์ชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการและการตลาดธุรกิจผลิตภัณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิงบริษัท Star Fuel Marketing จำกัด และขอเรียนเชิญคุณเหมือนฝันธัญภัยศิษย์ผู้บริหารสูงสุดสายการตลาดบริษัท Star Fuel Marketing จำกัดครับ วีขอเป็นตัวแทนของ Caltex นะครับ ขอประกาศให้ทุกคนรับทราบไปพร้อมเพรียงกันว่า หลิงและออมคือสองพรีเซนเตอร์ brand ambassador หญิงคู่แรกในหน้าบริษัทของ Caltex เทคแลนด์ส่งเสียงให้หลิงออม
首组女性品牌代言人哦。
ขอบพระคุณมากครับแต่ให้หลิงออมเนี่ยพักผ่อนก่อนสักเล็กน้อยนะครับ ขอบพระคุณมากๆปรบมือดังๆหลิงออม เอาละครับและตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของ
หรอ
大家都知道了呀。
อุตส่าห์อยากเซอร์ไพรส์แต่ก็ขอบคุณมากๆสำหรับวิดีโอนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ Dream Bigger Do Bigger นะคะ
น่ารักจังเลยอะขอบคุณมากๆเลยนะ
น่ารักมาก แล้วก็นั่นแหละ ฝากติดตามเราที่ Fashion Week ด้วยนะคะ
请大家可以，请大家可以多多关注我们的时装周之舞会，谢谢大家做这些可爱的影片给我们，谢谢大家。
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหม
ก็ขอบคุณสำหรับวิดีโอเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจของเรา ก็วันนี้เราไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วก็เพราะพวกคุณเลยค่ะ
嗯，我们再次谢谢粉丝朋友们做的影片，然后谢谢我们的支持。今天我们成功到了我们这个职涯的更高的一个殿堂，真的都是因为大家，谢谢大家。
ขอบคุณนะคะ
โอเค น่ารักมากๆ ทุกคนครับ กำลังใจมอบให้กับหลิงออม ขอเป็นเสียงกรี๊ดดังๆเริ่มที่ ทีนี้ ป้ายที่คุณถืออยู่ชูไว้ครับ ทีมงานครับตากล้องบนเวทีครับเชิญเลยครับ เราถ่ายภาพลงไปจากบนเวที เราจะได้เห็นแฟนๆทางด้านล่างด้วยนะครับ ถือป้าย Dream Bigger Do Bigger เอาไว้ได้เลยครับ มันสวยงามมากๆครับ วิดีโอบ้างนะครับผม ขออนุญาตนับถอยหลังให้นะครับผม ทุกคนโยกขยับได้โบกได้นะครับ สาม สอง หนึ่ง มาเลย ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก ทุกคนครับ นอกจากขอบคุณหลิงออมแล้ว อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยปรบมือให้ตัวคุณเองดังๆหน่อยได้ไหมฮะ แล้ววันนี้
最大的掌声，谢谢自己。
ส่งหลิงออมไปให้ไกลกว่านี้ครับ อีกทีหนึงส่งเสียงให้หลิงหลิงออม โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกความสุขทุกรอยยิ้มและกำลังใจให้กัน ให้หลิงหลิงกับออมลงไปพักผ่อนก่อนนะครับปรบมือให้กับหลิงหลิงและออม บ๊ายบายกันบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ